ณอาณาจักรฟานมุส ประชาชนส่วนใหญ่ไม่พอใจที่กษัตริย์องค์ก่อน ได้พาให้ประเทศแพ้สงครามแล้วต้องจ่ายค่าชดเชยสงคราม เพราะว่าเงินส่วนใหญ่นั้นมาจากภาษีของประชาชน และมีข่าวว่ากษัตริย์องค์ก่อนได้สมรู้ร่วมคิดกับวีรชนยอม ยักยอกเงินชดเชยสงครามจึงได้เป็นชนวนให้ผู้คนมากมาย ไปร่วมสมทบกับกษัตริย์องค์ใหม่ ดัมราดาที่เฝ้าสังเกตผู้คนจากด้านบนของอาคารแห่งหนึ่ง และได้ครุ่นคิดถึงเรื่องทั้งหมดจึงได้ตกผลึกว่า เทมเพสคอยหนุนหลังวีรชนยอมและจอมริมุรุร่วมมือกับกษัตริย์องค์ก่อน ดัมราดานั้นอยากจะกำจัดฮินาตะกับริมุรุเพื่อที่จะได้เคลื่อนไหวในนานาประเทศตะวันตกได้อย่างราบรื่น สาวรับใช้ได้รายงานให้ดัมราดาทราบอีกว่าราเซนได้ร่วมมือกับพวกปีศาจดัมราดาคิดว่าราเซนคนนั้น ไม่มีทางที่จะพ่ายแพ้ให้กับปีศาจยุคใหม่ปีศาจนั้นยิ่งมีชีวิตยืนยาวเท่าไหร่พลังก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น แต่ต่อให้เป็นพันยุคกลางราเซนก็ไม่น่าพ่ายแพ้อยู่ดีถ้าเกิดแพ้จริงๆก็คงคิดได้ว่าเป็นฝีมือปีศาจที่อยู่มานาน อย่างพันโบราณหรือพันก่อนประวัติศาสตร์ ไม่ก็ จุดเริ่มต้น ดัมราดาจึงเอะใจและเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองสั่งให้นอกจากผู้สังเกตการให้ถอนตัวออกจากฟาวมุดให้หมด รอบอาณาเขตนิโดนดิอาโบที่กำลังลอยอยู่บนท้องฟ้า บนอาณาเขตนิโดนได้รายงานให้ฮาคุโรทราบว่ามีพวกลูเบเรียสนำทหารไปทางนั้น ในขณะเดียวกันก็ได้นึกถึงเรื่องที่ได้ลิ้มรสถึงความสิ้นหวังที่ริมุรุเคยบอกให้ดิอาโบกลับไปได้แล้ว ดิอาโบนั้นรู้สึกหวาดกลัวยิ่งกว่าครั้งไหนๆดิอาโบไม่อยากรู้สึกแบบนั้นอีกเป็นครั้งที่สองเพราะแบบนั้น จึงคิดจะตอบแทนที่ป้ายสีความผิดให้กับตนและริมุรุให้อย่างสาสมณกระโจมของกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดดิอาโบได้ปรากฏตัวต่อหน้ากษัตริย์องค์ใหม่ ทำให้ทหารทุกคนตกใจและรีบเข้ามาปกป้องกษัตริย์เอ็ดเวิร์ด ดิอาโบได้มาส่งคำเตือนให้กับกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดให้รีบถอนทัพออกไปแล้วร่วมมือกับยอม จะได้จบเรื่องทุกอย่างโดยไม่มีใครต้องได้รับบาดเจ็บ กษัตริย์เอ็ดเวิร์ดจึงขำออกมาพร้อมยังกล่าวว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะพี่ชายของตน ที่ยักยอกเงินแล้วนำเงินไปให้กับเทมเพส และยังไปร่วมมือกับพวกดิอาโบ อีกทั้งยังได้พรากชีวิตของเรฮิมไปอีกและได้นำหลักฐานการตายของเรฮิมฉายภาพผ่านลูกแก้วให้สื่อมวลชนดู และกล่าวหาว่าดิอาโบเป็นผู้สังหาร จากนั้นดิอาโบได้เดือดแบบสุดๆจึงได้เสนอขึ้นว่ามาใช้วิธีพิสูจน์ความบริสุทธิ์ที่ง่ายกว่านั้นดีกว่า ถ้าทุกคนในนี้สามารถเอาชนะความกลัวที่มีต่อเขาได้เขาจะยอมรับเรื่องที่กษัตริย์เอ็ดเวิร์ดพูดมาทั้งหมด กษัตริย์เอ็ดเวิร์ดรู้สึกถึงความกลัวได้สั่งให้นักรบจากแดนตะวันออกจัดการกับดิอาโบ แต่ก็ไม่ทันไรได้โดนดิอาโบตบซะเละ นักรบจากแดนตะวันออกได้มารู้ความจริงที่หลังว่าดิอาโบคือนัวสีดำแห่งจุดเริ่มต้น เขานั้นถึงกับเข่าทรุดและร้องขอชีวิตกับดิอาโบ หลังจากนั้นซาเร่ที่ไม่อาจนิ่งเฉยต่อการกระทำของดีอาโบได้เข้ามาท้าสู้กับดีอาโบ ดีอาโบตอบรับด้วยความยินดีจะช่วยเล่นเป็นเพื่อนตามที่สัญญาไว้ให้เอง